Don't complicate life. จงอย่าทำชีวิตให้ซับซ้อน ก็คือว่าอย่าไปทำให้ชีวิตมันยุ่งยากหรือว่าเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากเกินไปนะคะ We won't be here forever. เพราะว่าเรานะคะจะไม่อยู่ที่นี่ตลอดไป หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ไปได้ตลอดกาลนะคะแสดงให้เห็นว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีระยะเวลาจำกัดนะคะ Your time is too valuable to waste on nonsense. เวลาของคุณมีค่าเกินกว่าที่จะเสียไปกับเรื่องไร้สาระเวลาของคุณก็คือเวลาในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ มันมีค่ามากๆเนื่องจากว่าเราทุกคนมีช่วงเวลาจำกัดนะคะบนโลกใบนี้นะคะ จงใช้เวลาทุกวินาทีนะคะ ไปกับสิ่งที่ไม่ไร้สาระคำว่าไม่ไร้สาระในที่นี้ก็คือว่าคำว่าไร้สาระเนี่ยนะคะ ก็คือสิ่งที่มันบั่นทอนชีวิตเรานะคะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์สำหรับครูแตงเองนะคะคำว่า nonsense ในที่นี้ก็คือว่าสิ่งที่ทำให้เราทุกข์นั่นเองนะคะ ดังนั้นจงใช้เวลาในชีวิตทุกนาทีทุกวินาทีไปกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขนะคะ อะไรที่เข้ามาแล้วมันทำให้เราทุกข์ เรื่องราวบางเรื่องมันทำให้เราทุกข์นะคะ เราก็จะปล่อยให้มันผ่านไป จะปล่อยให้มันทิ้งไป เพราะเรารู้ว่าระยะเวลาในชีวิตของเราทุกคนมันมีจำกัดนะคะสมมุติว่าเราอยู่บนโลกใบนี้ได้นะโดยเฉลี่ย 60 ปีสมมุตินะคะ ก็เอาปีคูณ 365 วันคูณ 24 ชั่วโมงนะคะ คูณ 60 นาทีลองดูซิว่าแต่ละคนโดยเฉลี่ยมีเวลาอยู่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเวลาเหล่านี้ก็ถูกนับถอยหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นการมาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้นะคะ เราควรใช้ชีวิตอย่าง enjoy นะอย่างมีความสุขไปเรื่อยๆนะคะ อะไรที่มันทำให้ทุกข์ก็ตัดทิ้งไปบ้างนะคะ เพราะมันทำให้เสียเวลาชีวิตของฉันเราต้องคิดแบบนี้นะคะ ชีวิตเราเนี่ยนะคะ ควรจะมามีประสบการณ์ที่มีความสุขเพลิดเพลิน นะคะ ได้พัฒนาตัวเองนะคะ แบบเนี้ยคือใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่านะคะใครอยากจะใช้ชีวิตทุกเวลาทุกนาทีได้อย่างมีค่าที่สุดก็คือต้องมีความสุขกับชีวิตให้มากที่สุดนะคะ ตัดสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ทิ้งไปนะคะลองไปทำกันดูนะคะ ใครอยากจะฝึกอ่านภาษาอังกฤษสไตล์ครูแตงแบบนี้นะคะ สามารถมาฝึกด้วยกันได้นะคะที่หน้าช่องนะคะ หรือจะสั่งซื้อหนังสือของครูแตงไปฝึกที่บ้านก็ได้นะคะ สามารถกดได้เลยในตะกร้านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านทั้งหมดพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ Don't complicate life. We won't be here forever. Your time is too valuable to waste on nonsense.